สุดท้ายเขาก็นอกใจเรา <laughs> เจ็บมากแบบว่า สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคน Happy วาเลนไทน์ครับสุขสันต์วันแห่งความรักกับทุกคนเลยนะครับไม่รู้จะบอกรักทุกคนได้ยังไงก็เลยบอกรักผ่านอาหารก็เลยมาเป็นแบบว่าซูชิรูปหัวใจแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่มีความรักนะครับก็ขอให้รักกันนานๆ <laughs> ก็อ่ะโอเคขอให้รักกันนานๆนะครับทุกคนขอให้แบบว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่มีความรักต่อแฟนต่อครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่เนาะความรักของวาเลนไทน์มันน่าจะไม่จำกัดเฉพาะในเรื่องของแฟนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้นะครับเหมือนกับกี้หรือใครจะอยู่เป็นโสดเป็นเพื่อนกับกี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วอ่ะเราก็จะแบบว่ากินไปง่ายๆสบายๆแล้วก็เมาท์มอยเรื่องความรักกันสักนิดนึงนะทุกคนว่าความรักที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับการใช้ชีวิตของเราเองนะ เนาะไปกินแซบกินไปด้วยกันนะครับผมโอ้ก่อนเริ่มทุกคนวันก่อนที่ถามเรื่องของการปลูกผมไปนี่ต้องขอบคุณมากเลยนะครับหลายคนก็แนะนำมาว่ามีเซรั่มมีวิธีการต่างๆปลูกผมกี้กำลังทำการบ้านเยอะอยู่เหมือนกันครับเนี่ยวันนี้ลืมไฮไลท์มานะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกว่าเห็นชัดเจนเลยอ่ะอย่างเงี้ยวันก่อนปกติอาจจะไฮไลท์ขออนุญาตไฮไลท์ก่อน <laughs> คือไฮไลท์จริงๆคือเอาดินสอเขียนคิ้วอ่ะมาทำอย่างเงี้ยทุกคนให้มันแบบว่ามันหนาขึ้นอ่ะต้องใช้วิธีการแบบนี้ครับเวลาออกกล้องเนี่ยตรงเนี้ยคือชัดมากเลยอ่ะเนี่ยกี้ก็จะแบบว่าเอาไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์มาอย่างเงี้ย ดีขึ้นยัง มันไม่ใช่เรื่องตลกเด้อทุกคน เห็นไหมมันดีขึ้นเลยครับเมื่อกี้ตรงนี้มันเป็นบางๆอยู่ <laughs> แล้วมันก็แบบว่าเต็มขึ้นเนาะแต่ว่าเราก็อยากจะมีผมแบบจริงๆอ่ะ ขึ้นมาไม่ใช่แบบมานั่งไฮไลท์กันแบบนี้ เฮ้ยชัดเจนเลยอ่ะดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้ไปก่อนนะครับ ลืมปะเดี๋ยวเริ่มกินกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะเมาท์มอยเรื่องความรักของตอนที่เป็นวัยรุ่นให้ฟัง <laughs> วาซาบิลงไปหน่อยนึงครับ วาซาบิวันนี้เป็นแบบซองเขาบอกว่ามันจะแบบว่าจี๊ดกว่าเนาะ เป็นเมนู อร่อย ขึ้น อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอน burn ครับ นานๆทีกินมันก็อร่อยเหมือนกันนะครับทุกคนพวกซูชิอะไรเงี้ย อร่อยจังเลยอ่ะท้องปลาแซลมอน มันจะมีความแบบว่า อะไรอ่ะ มันๆไหมครับ ช่วงนี้กี้ก็พยายามแบบว่าเลี่ยงของดิบอยู่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับแซลมอน burn เหมือนกัน คือให้มันแบบว่า burn หน่อยนึงโดนไฟหน่อยนึงอะไรเงี้ย แบบซองมันจะขึ้นมากกว่าแบบหลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแหละทุกคนมันเหมือนแบบ มันสังเคราะห์มาเยอะกว่านะครับไม่ว่านะคือแบบพี่เคยไปญี่ปุ่นแล้วแบบว่า แล้วมันขึ้นจมูก ขึ้นแบบซ่าแบบ <laughs> เคยไปกินที่ญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็นวาซาบิสด มันจะแบบว่าความฉุนมันจะน้อยน้อยมากๆเลยนะ แล้วมันมีความหอมความหวานนะครับ อร่อยมาก แบบสดๆเลยนะแบบที่เขาฝนออกมาจากหัวนะครับทุกคน เล่าเรื่องความรักของตัวเองเหรอ <laughs> จะบอกยังไงดีล่ะคือตั้งแต่ว่าเกิดมาเป็นคนเนี่ย ตอนมัธยมนี่คือไม่เคยมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าแบบว่าตั้งใจทำกิจกรรมตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือหน้าตาคือแบบว่าเป็นเด็กกระโปโลอยากจะขึ้นรูปให้ดูมากเลยจริง ไม่ขึ้นดีกว่า <laughs> ไม่งั้นนะโอ้โห ทุกคนจะเห็นแบบว่านี่พี่กี้เหรออะไรอย่างเงี้ย สาหร่ายมาห่อ วันนี้ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มัธยมนี่ไม่มีเลยครับ ปล่อยผ่านมาเรื่อยๆมาเริ่มเรียนมหาลัยเราก็เริ่มแบบว่าพัฒนาตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ย เทคโนโลยีทางการแพทย์ต่างๆก็เข้ามา <laughs> เราก็เลยแบบว่า เริ่มแบบว่าพอจะดูดีขึ้นมีผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากคนตอนเด็กๆเป็นแบบหัวเกรียนเรียนรอดออะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มมีแฟนคนแรกตั้งแต่ตอนปี 2นะ ถือว่าช้าเนาะเราก็แบบว่า ชอบทำกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเรียกว่าแฟนก็ไม่ได้ ก็แฟนแหละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้จริงจังอะครับ ความรักในวัยเรียนเนาะ ก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนเป้า <laughs> แต่จริงนะเด็กๆที่ดูกี้อยู่นะครับก็ เรื่องของความรักอะเรียนรู้ได้ว่าให้มันมีมันเป็นแบบไหนแต่ว่า เราก็ ให้โฟกัสให้ถูกว่าเรากำลังทำหน้าที่อะไรในบทบาทไหนเช่นเรากำลังเรียนอยู่อย่างเงี้ยเราก็แบบว่ามีให้กุ๊กกิ๊กชุ่มชื่นหัวใจได้แต่ว่า อย่าไปแบบว่า ทั้งเธอคือทั้งหมดของหัวใจอ่ะเดี๋ยวช่วงเวลาผ่านไปแล้วเราจะรู้ว่าแบบว่ามันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจริงๆ ว้า อันนี้เป็นซาบะดองนะครับ ไม่จิ้มดู อร่อย ซาบะดองเบิร์น ทำไมมันเริ่มแน่นแล้วอ่ะ <laughs> วาซาบิ มันข้าวอ่ะเนาะทุกคน มันเป็นข้าวอ่ะ มันเป็นข้าว อ้ำ คำใหญ่มาก ถัดจากแฟนคนแรกใช่ไหมตอนปี2แล้วก็ หลังจากนั้นก็แบบว่า อะไรล่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้อะไร เลยแบบว่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยชีวิตแบบว่าเด็กวัยรุ่นนะทุกคน มันก็จะมีอยู่สองกรณี เราไปชอบเขาชอบมากชอบมากเขาไม่ชอบเรา อีกกรณีหนึ่งคือเขาก็มาชอบเรา แต่เราไม่ชอบเขาเลยอ่ะมันก็เป็นเหมือนเวรกรรมกันนะทุกคน จริงๆนะเป็นสาหร่ายแล้วก็เป็นปูอัด ยำปูอัด ก็มีความรักมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ยังไม่ถึงกับว่าจะเจอใครที่แบบพร้อมจริงจังกับเราอย่างเงี้ย เรื่องอายุก็มีส่วนสำคัญจริงๆนะพอเราเริ่มอายุขึ้นไปเรื่อยๆครับความคิดของเรามันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ พอถึงช่วงหนึ่งที่เราบอกว่าเราจะหาคนที่แบบว่าพร้อมจะจริงจังกับเราแล้วแหละ ก็มาเจอแฟนคนหนึ่ง เรียกว่าแฟนเรียกว่าแฟนก็ได้ แบบพร้อมที่จะจริงจังกับเขามากอ่ะ ทุ่มเทมากทำทุกอย่าง สุดท้ายเขาก็นอกใจเรา <laughs> เจ็บมากแบบว่า เป็นแบบว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะทุกคน มันก็ทำให้แบบว่า เราเจ็บแล้วเราก็ฝังใจมาก หูร้องไห้อยู่ประมาณแบบว่า แต่ไม่ได้ร้องทุกวันนะครับร้องเฉพาะเวลาที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนเวลาสังสรรค์ปาร์ตี้ hang out เงี้ยแล้วแบบว่าพอถึงจุดหนึ่งกึ่มๆโอ้โหร้องไห้อยู่ประมาณแบบว่า โหเป็นปี เป็นปี แล้วก็ไม่เปิดใจให้ใครเลยจริงๆพอ มันอยู่คนเดียวมาได้สักพักหนึ่งอะครับ แต่กี้ก็ไม่เคยอยู่กับใครแบบว่าจริงจังแบบว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับก็แบบไปมาหาสู่กันเฉยๆ พอมันแบบว่าทำใจได้สักพักหนึ่งกลายเป็นว่าเราก็ชินกับการอยู่คนเดียวแบบไม่ต้องมีใครไม่ต้องบอกว่ากินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า ก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นว่ามาดูคนอื่นกินข้าวเหมือนได้มีกินข้าวเป็นเพื่อนกันแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำช่องมาว่า เนี่ยก็แบบว่ามาทำช่องเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินแล้วก็ชอบดูคนอื่นกินเอ้ยเราก็เพื่อนก็ทักว่าเรากินอร่อยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าถึงได้มาทำช่องกินกันกับทุกคนนะ ซูชิ19คำแล้วเนี่ย อิ่ม จนตอนนี้เรื่องของความรักก็คือมันเป็นแค่ ส่วน เล็กๆในชีวิตแล้วอะครับคือถ้าเกิดมันจะมามันก็ให้มันมาเราก็ไปโฟกัสเรื่องความรักของ ที่เรามีต่อเพื่อนมีต่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไปดีกว่าเรื่องของตัวเราเองเราก็คง ถ้ามันจะมีมาก็ให้มันมีมาถ้าไม่มีก็แล้วไปแล้วจะบุญกรรม <laughs> บุญกรรมตำแตง <laughs> ซาบะปิดท้ายครับทุกคน กินไปทั้งหมด12คำกับปูอัดอีก <laughs> ถ้าใครมีเรื่องราวความรักของตัวเองที่แบบว่า สุดๆเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สุดของกี้เรื่องของแบบว่าการทุ่มเทของความรักก็จะเป็นแบบว่า หึงหวงความหึงหวงมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักเลยนะทุกคน เคยไปยืนแบบว่า ตีกันน่ะ หน้าร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่โอเคไม่โอเค พอช่วงวันมันผ่านไปแล้วครับมันก็แบบว่า เป็นเรื่องตลกแล้วอ่ะ ตอนนั้นโอ้เศร้าแซดมากเลยอ่ะเวลามันจะเยียวยาทุกอย่างจริงๆอันนี้คือคำที่พูดจริงๆแล้วมันก็เป็นจริงๆนะครับ วันนั้นที่เราเคยร้องไห้อะเรากลับมองเข้าไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วอ่ะ โอเคเนาะประมาณนี้ ทุกคนครับเรียบร้อยแล้วกับซูชิวาเลนไทน์เป็นรูปหัวใจแต่ตอนนี้หัวใจมันแหว่งไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs> เครียดแค้นมาจากไหนโอเคครับทุกคนกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันแล้วก็ Happy วาเลนไทน์ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับมีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้นะครับมีความรักที่ดีต่อกันนะครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย